ไม่ถือตัวใช้ชีวิตที่บ้านเก่าสมัยรัชกาลที่ 5 บ้านเรือนไทย ญาณี ตราโมท หลังฝ่ามรสุมชีวิตจนพ้นจากบุคคลล้มละลาย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ใครหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดี นั่นก็คือญาณี ตราโมท ชื่อเล่นว่าโย ปัจจุบันอายุ 74 ปี เกิดเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2490 เป็นลูกของนายมนตรีตราโมท ศิลปินแห่งชาติสาขาดนตรีไทย จบมัธยมศึกษาจากโรงเรียนวัดบวรนิเวศ และปริญญาตรีจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทั้งนี้ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดบ้านไม้เรือนไทยที่สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งเป็นบ้านตระกูลญาณี นั่นก็คือบ้านโสมส่องแสง ทั้งนี้ปัจจุบันเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านครูมนตรีตราโมท เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ผลงานและวิถีชีวิตของครูมนตรีตราโมท ศิลปินแห่งชาติ สาขาดนตรีไทย พ.ศ. 2528 และยังได้รับรางวัลอันทรงเกียรติอีกมากมาย ในฐานะของครูดนตรี และศิลปินผู้สร้างผลงานอันทรงคุณค่าไว้ให้แก่ประเทศชาติ ทั้งทางด้านดนตรีไทยและอักษรศาสตร์ แต่ในด้านวิถีชีวิตท่านกลับเป็นแบบอย่างของการใช้ชีวิตด้วยความที่เป็นอยู่ที่เรียบง่ายและพอเพียง การเรียนรู้วิถีชีวิตดังกล่าว ย่อมสะท้อนข้อคิดให้แก่ผู้ที่มาเยี่ยมชม ตามเจตนาของครูมนตรีว่าความสำเร็จของชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัตถุสิ่งของ หรือชื่อเสียงเงินทอง แต่คือการได้สร้างผลงานให้แก่ประเทศชาติและสังคมทั้งนี้ญาณีเป็นที่รู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีจากงานแสดงทั้งทางภาพยนตร์และโทรทัศน์ได้เริ่มชีวิตงานแสดงตั้งแต่อายุ 5 ขวบ กับงานแสดงละครเด็กทางวิทยุ ร่วมกับคณะละครตรีศิลป์ของครอบครัว และเข้าสู่วงการภาพยนตร์ โดยรับบทพระเอกในวัยเยาว์เรื่องทาสเทวี และมีงานแสดงอีกหลายเรื่องจนถึงปัจจุบัน มีผลงานแสดงภาพยนตร์ระดับต่างประเทศ จากภาพยนตร์แสดงร่วมกับเมลกิฟสัน และเรื่องของประเทศญี่ปุ่นนอกจากนี้ ญาณีมีผลงานแสดงละครโทรทัศน์ประมาณ 200 เรื่อง และเคยเป็นพิธีกรรายการเกมโชว์อีกหลายรายการ เช่นรายการดาราจำเป็น และรายการอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีงานแสดงละครเวทีอีกหลายเรื่อง